ทริปนี้เราอยู่กันที่เขาใหญ่ ที่นี่เป็นที่พักสไตล์ Glamping สำหรับสายแคมป์ที่อยากมาตัวเบาๆ และชอบความสะดวกสบาย แต่อยากใกล้ชิดธรรมชาติ ลำธารและป่าเขา มีเต็นท์โดมเท่ๆ มาในรูปแบบของวิลล่าที่มีความ ไพรเวท สุดๆ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกแบบจัดเต็ม มีมุมนั่งชิลและมุมปาร์ตี้สวยๆหลายจุด มีกิจกรรมสนุกๆให้เล่นแบบไม่อั้น มีหอคอยเอาไว้ให้ดูดาวยามค่ำคืนแบบฟินๆ และที่นี่คือ Maya Luxury Glamping ครับผม
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางเข้าที่พักกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปเช็คอินก่อนนะคะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.
อ่า ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ มายา
มายา Luxury Camping นะคะ
โอเคครับ
พี่เราหนูเอาโน้ตบุ๊กลงไปด้วยนะ
อืม
เผื่อเผื่อมีงาน
ติ๊ก เอากระเป๋าลงแล้ว
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ Maya Luxury Camping ค่ะ ก็จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและขุนเขา ซึ่งทางเข้ามาต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยเป็นที่พื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ ทางเข้าเนี่ยก็ก็จะมีแบบขรุขระนิดนึง ถ้ารถรถยนต์รถเก๋งสามารถ เดินทางเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าถ้าโหลดเนี่ยก็ไม่แนะนำเนาะ เพราะว่ามันก็จะมีหลุมค่อนข้างเยอะ แต่พอเข้ามาข้างในนี้เราก็ดูสิคะเนี่ยทุกคน เป็นวิลล่า อันนี้เขาเรียกเป็นวิลล่า วิลล่านะ วิลล่าหนึ่งนอนได้ห้าคน มีสองเต็นท์นะคะ เต็นท์หนึ่งนอนได้สามคน เต็นท์หนึ่งนอนได้สองคนนะคะ มีหนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องอาบน้ำนะคะ ห้องน้ำเขาจะแยกโซนกัน เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูเต็นท์นะคะ อันนี้วิลล่าที่เราจะนอนคืนนี้
ขึ้นไปเลยขึ้น
ตอนอื่นไปดูห้องน้ำก่อนเพราะห้องน้ำนี่ตรงไป เขาก็จะน่ารักนะ มีอันนี้กั้นเอาไว้ อ่ะขวามือนะคะ จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ มี step ค่ะ มี step ตึ๊บขวามือเป็นห้องอาบน้ำค่ะ ส่วนซ้ายมือเป็นห้องสุขานะคะ สุขาวดีค่ะ นี่ น่ารัก ไม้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 ให้มันแบบเข้ากับธรรมชาติ
นะดีไซน์
ดีไซน์ไม้ไม้
มีความเป็น
นี่
camping
ห้องอาบน้ำเขาก็จะมีอุ้ยทุกอย่างให้เราเลยนะคะ เนี่ยแชมพูยาสระผมครีมอาบน้ำโฟมล้างหน้าเฮ้ยไม่ใช่ของแบบไม่ดีนะคะ นี่แชมพูสระผมนี่เออของหอมครีมอาบน้ำโอเคผ้าขนหนูก็อยู่ในเต็นท์นะคะ เดี๋ยวพาไปดูไปเรามาดูบ้านหลังใหญ่ก่อนดีกว่านะคะ บ้านหลังใหญ่ ทางเข้าก้มมาค่ะ เขาก็จะมีเก้าอี้อย่างเงี้ยไว้ให้บ้านเราสองสองอันนะคะสองตัว
ไปนั่งชิลข้างหน้าเต็นท์
ใช่นี่ค่ะ น่ารักด้วยความน่ารักเห็นไหมเขาจะมีรองเท้าอย่างนี้ให้เราด้วย เอ๊น่ารักมากเขามีเท้าไซส์ผู้หญิงด้วยค่ะอ่าใส่ใจนะใส่ใจ
ใส่ใจใส่ใจ
โอเค
อันนี้คืออันนี้คือทางเข้า
หา อ๋อ ทางเข้าหนูรูหนอนค่ะ รูหนอนมันจะโผล่ออกไปอีกกาแล็กซี่หนึ่งนะคะถ้าเข้าทางรูนี้ อันนี้คือแอร์ค่ะ นี่ค่ะแอร์อันนี้เป็นเตียงห้องอ่าเตียงใหญ่ที่นอนสองคนได้นี่
ก็เป็นเตียงห้าฟุตนะ
ใช่ โอเค แล้วก็มันจะมีประตูกั้นตรงกลางนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูห้องเล็กก็ดูประตูนะ นี่ นี่ มีแอร์นะคะ มีแอร์ทั้งสองห้อง นี่เป็นเตียงเลยค่ะ นอนได้คนเดียว แล้วก็จะมีประตูกลางนะคะ ประตูตรงกลาง ใช่ นอนสบายๆ แอร์เบาๆ มาค่ะ นี่เขาก็จะมีเก้าอี้ให้นั่ง นั่งสองเต็นท์ เต็นท์ละสองตัว อ่ะ บ่อข้างหน้าเรา เดี๋ยวก่อนเข้าไปดูเต็นท์บ่อข้างหน้าเรานะคะ เราเขามีเรือนะคะ สามารถเอาเรือลงไปพายเล่นได้นะคะ มีเสื้อชูชีพให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีรถ เอ ที วี ให้เราขับเล่นนะคะ ไม่เสียตังค์นะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น อ่าที่ที่แต่กับพี่บาสจะนอนในคืนนี้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นภายในเต็นท์
ใช่ภายในเต็นท์ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยผ้าขนหนู ผ้าเช็ดหัว ผ้าเช็ดตัว น้ำดื่ม นะคะ แล้วก็ก็จะมีแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนในห้องโรงแรมเราอะเนาะที่เราไปนอนรีสอร์ทนะคะ แล้วก็มีแอร์ แอร์เคลื่อนที่นะคะ แล้วก็ของเราก็นอนสองคนนะคะ ก็เป็นเตียงใหญ่ ห้องก็จะเป็นประมาณนี้ และอันนี้ก็
มีหน้าต่าง
ใช่ ถ้าใครไม่อยากใช้แอร์ก็เปิดหน้าต่างเอานะคะ อากาศเย็นๆ เราสามารถเปิดให้ลมมันเข้าได้ มีหน้าต่างเยอะมาก แล้วก็ข้างหลังเราเนี่ยเป็นลำธารของเอ่อเขาเรียกอะไรลำธารธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวมาดูกัน สามารถทำอาหารเช้าได้นะ แต่ว่า เออทำอาหารทานเองได้นะคะ แต่ว่า ไม่ไม่ให้ไม่มีพื้นที่กางเต็นท์ส่วนตัว แค่นั้นเอง
อืม
นี่ค่ะ อันนี้เป็นแม่น้ำธรรมชาติเขาเรียกอะไรอ่ะคลองไหม อันนี้เป็นธรรมชาตินะคะ เออเนี่ย พออยู่ในร่มนะ เย็นนะ ปกติแล้วถ้าแดดอย่างเงี้ย อยู่อยู่แม้แต่อยู่ใต้เต็นท์มันก็ยังร้อนอยู่ดีนะ เราอุแต่นี่ไม่เป็น เพราะว่ามันมีลมโฟลว์ตลอดเห็นไหมมันมีภูเขา มีใครเขานั่งให้นั่งเนี่ยจะเป็นกองฟางนี่ให้นั่งนะคะ มีพื้นที่ปิ้งย่างไหมปิ้งย่างได้นะ
เดี๋ยวหลังจากเอ่อเรามาเช็คอินเข้าที่พักนี่แล้วนะเดี๋ยวประมาณห้าโมงเย็นเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเย็นกันที่ร้านบ้านเธอนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านนั้นจะบรรยากาศดีแค่ไหนแล้วก็อาหารอร่อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปด้วยกันนะครับผม
โอ้ยดาวเต็มท้องฟ้าเลยอ่ะ มันไปอยู่ตรงมุมนั้นก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองถ่ายดูนะ
ตอนนี้เราก็กลับมาที่พักแล้วนะคะ ในบรรยากาศค่ำคืนตอนกลางคืนเนี่ย มีไฟสวยมากเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ดาวเต็มท้องฟ้าเลยอ่ะ ฟ้าเป็นใจ ฟ้าเปิด แล้วลมแรงมาก เย็นมากเลยอ่ะ ดูเสียงธรรมชาติ ได้ยินเสียงธรรมชาติปะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาลองถ่ายดาวกันดูว่าเราจะถ่ายติดหรือเปล่า
อืม
ว้าว สวยมากเลย
ตาขึ้นไปถ่ายบน
อ๋อ พี่ตุ๊กอาบน้ำก่อน
อืม
มา
อืม
แต่มันมีหลายห้องเหมือนกันนะ
อ่าน้องขึ้นเดินขึ้นไปเลย
ห้องนู้นก็มีห้องนี้ก็มี
อ๋อ อาบได้ทุกห้องเลยเหรอคะ
อ่าอ่าไปทุกห้องนะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่พักของเรานะเป็นเต็นท์ของเรา
ใช่ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนนะ เงียบสงบมาก มันจะมีบริเวณให้เราดูดาว โอ้ my god ฟ้าปิด เอ๊ะ เดี๋ยวลองไปตรงนู้นกันดีกว่า ตรงนู้นจะมืดหน่อย ไป
อืม
มา
เดี๋ยวอะไรเดินมานะ
เขาก็บอกว่าเขาจะจัดให้ตรงเนี้ยเป็นที่ดูดาวอีกที่หนึ่ง
คือเงียบมาก คือถ้าใครชอบมา camping แล้วก็รักความสงบนะ ตรงเนี้ยมันมันไม่ได้ยินเสียงเสียงรถเลยนะ เสียงรถเสียงผู้คนเลยได้ยินแต่เสียงธรรมชาติ
ข้างหน้าเราคือเขาอะดูดิ เสียงนกปะ ดีมากอ่ะ อากาศดีอ่ะ โอ้เครื่องบิน เครื่องบิน โอ้ยเราต้องได้บรรยากาศแบบหน้าเต็นท์นะ นั่งหน้าเต็นท์นะอุ้ยเนี่ยถ้ามีเพื่อนมานะมีแก๊งเพื่อนมามันจะ ฟินมากเลยนะเนี่ยนะ
เอาหยิบมากัน เอาเรียวดีกว่า
พี่บ้าอะไรสิง
คอ
โอ้ยเย็นเย็นเย็นดูดูดูถังใส่อันนี้เขาดีเลย นะดูดิ นั่งหน่อยนั่งตรงกลาง
เป็นไงครับ เรียวคอเบียร์เนี่ยเรียวเนี่ยคุมผ้า
เออไหนว่าจะห่อกับข้าวอะไรกลับมา
เออ
เอ้ยมี
ไหนอะ
มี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  ไก่อ่ะ
ห่อห่อมาแล้วเหรอเขาเอาให้เหรอ
เออ
อันนี้ก็คือเป็นแบบ ผิงไฟได้นะคะเตา ผิงไฟได้
ไฟอยู่ไหน
ไม่มี <laughs> เราก่อกองไฟได้เล่นอะไรกันได้ตรงนี้นั่งคุยรอบล้อมรอบกองไฟนะคะได้ธีมบรรยากาศ camping camping นะคะ เย็นนะเนี่ย เขตนา ไม่แม่หล่น
จิ้งหรีด
อุ้ย
ลิงลิง
เอาเอาเข้าไปแล้วเอาเข้าไปในกางเกงแล้ว ลุกดิ
อุ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่อย่าให้มันเข้าไปสงสารมัน
นะ
ซังมันเถอะมันอยากตายก็เข้าไป
เออ ไอ้เหี้ยแม่งเหม็น ตายหาเลยจิ้งหรีดตาย
ขยี้ต่อย
กินไหมเนี่ย
ใจฟู
ทำไมสงสารน่ะ
ฮะ
เอากระป๋องเบียร์เขาไปกิน
โอ้ไม่เอา
ทำไมสงสาร ทำไมทำหน้า
หนูกินอีกเหรอ
<laughs> กินไก่รอกินไก่
เอ้ยนางฟ้ากับหมาวัด ดีไง
ดีไหมแบบ
ดอกฟ้ากับหมาวัด
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรไม่รู้
ตัวเนี่ย
แต่กินไก่หมดไปแล้ว
เฮ้ย ในนี้
โคตรขี้เมาเลย
หมดป่ะ
สโนว์
เสื้อ เสื้อมัน
หนูไม่เคยได้ทำกิจกรรมเก็บองุ่นเลย
อย่างมากก็เก็บพวกตะขบอะไรพวกเนี้ย
เออเก็บตะขบได้อยู่เออได้อันนี้ได้นะ
เก็บ เก็บตะขบ เก็บไอ้บักผีพวนอะไรพวกเนี้ย
สมัยเด็กพี่
แบบพี่ปวด ลูกว่าลูกไข่เน่าอ่ะ
สวัสดีครับ ไม่กล้าเรียกเขาจะปลุกนี่ไง โอเคไหม
เร็วกว่านี้อีกพี่
พรีเซนเตอร์เอาเฮ้ยระวัง เอาบาร์ตี้อยู่ด้วย
มาดิ
เมื่อคืนอากาศ คือแบบแทบไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้อะแต่เราเปิดหน้าต่างให้ลมมันเข้าโหลมแรงมาก ที่นี่เขาก็จะมีกิจกรรมให้เล่นก็คือมีพายเรือนะคะพายเรือในในในบ่อนะคะ แล้วก็มีขับรถ เอ ที วี อ่ามีหอดูดาวนะคะที่อ่าสามารถปีนขึ้นไปถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นได้ถ่ายวิวได้นะคะ แล้วก็มีอ่าเหมือนผาเทียมสำหรับเด็กๆอะค่ะ เครื่องเล่นของเด็กๆนะคะไว้ให้เรา
อืม playground
อ่าให้เราได้ให้พาน้องๆมาเล่นได้นะคะ
อืมกระดานลื่นอะไรพวกนี้
ใช่ ก็ เช้าๆบรรยากาศดีมาก แล้วก็ท้องฟ้าที่แบบ ตอนเช้ามาเปลี่ยนสีแบบ เร็วมากเลยนะคะ ต้องมาต้องมาดูสวยมากช่วงเช้า ดูดิ เสียงธรรมชาติ อ่าอาหารเช้าเนี่ยก็ต้องสั่งไว้ว่าจะทานอะไรนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีอ่าขับรถเข้ามาให้ที่นี่นะคะ จากร้านอาหารบ้านเธอนะคะ
สามารถสั่งได้
สามารถสั่งได้นะอาหารอาหารเย็นก็จะเป็นสั่งมาจากข้างนอก ถ้าเกิดเราไม่อยากทำนะคะแล้วก็
หมูกระทะจิ้มจุ่มอะไรมีหมด
ใช่ได้หมดเลย แต่ถ้าเกิดทำเองก็ได้ใช่ไหมคะอ่าเขาก็จะมีที่มีเตาปิ้งย่างมีอุปกรณ์ให้เราทำอาหารได้นะคะ
เมื่อกี้ในในห้องนะจะมีแบบช้อน
ก็เลือกเอา ใช่อ่าช้อนส้อม
อัน
ช้อนกาแฟมีหมดเลยนะคะมีแก้วกาแฟใช่
อย่างดีด้วยไม่ใช่ช้อนพลาสติกง่อยๆ
ใช่ ลงมา อันนั้นมันเนินดิน
เนินลงนะเนินลงนะ ไปได้ไหม ฮะ ไปขี่ไปขี่ได้ ไม่ได้ ค่อยๆขี่
ไปเราวันนี้เราเดินทางมีกิจกรรมรอเราอยู่
เดี๋ยวเราจะไป ทานอาหารเช้าที่บ้านเธอก่อนนะคะ แล้วเราก็ จะพาทุกคนไปทำกิจกรรมเก็บองุ่นกันค่ะ
We began to feel the fire.
ที่
ช่วงนี้เป็นฤดูเก็บองุ่น
ใช่ค่ะ เดือนนี้เดือนกุมภา
ที่กามอนเต้
We rise like
กามอนเต้
tall buildings as the chemicals they take us higher.
The night's young and it's just begun as she puts her hand.